สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะไปหาพี่เนยนะคะ ก่อนที่จะไปหาพี่เนยเราไปซื้ออาหารปลาก่อนนะคะ เดี๋ยวจะแวะไปจันกะผักนะคะ ไป ไปให้อาหารปลา <laughs> ตามไปดูกันเลยค่ะ
และ และคะ ช็อกโกแลต และและไหนขอมือหน่อยขอมือหน่อย ขอมือหน่อย และจ้าขอมือหน่อย เออไม่อยากจับเลยไม่อยากจับเลย เอาเอาเอา หนูนี่นะคะไปทะเลาะคนอื่นมาทะเลาะเลย อือไปทะเลาะคนอื่นมา ไปทะเลาะคนอื่นมา ลูกชายแม่เนยนี่ร้ายกัด <laughs> ร้ายมากเลย <laughs> ร้ายนะคะ นี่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 หาเรื่องคนอื่นหาเรื่องคนอื่น <laughs> มาแล้วมาแล้ว นี่นะคะทุกคนเรามาถึงห้องพี่เนยแล้วตอนนี้เรากำลังเลือกผักอยู่นะมาช่วยพี่เนยเลือกผักเร็วพี่เนยจะทำกับข้าวให้กิน
ค่ะตอนนี้แกงถั่วของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วเราก็โรยพริกไทยไปนิดนึงนะคะ เพื่อความหอมนะคะ พอแล้วค่ะ ปิดไฟค่ะ นี่นะคะ ไข่เป็ดเราก็จะสุกแล้ว นี่นะคะ แกงถั่วของเราก็แกงเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่แปลกนะเมื่อกี้ถั่วมันเป็นสีม่วงตอนนี้กลายเป็นสีเขียว ตอนนี้เราก็ นี่นะคะ ไข่เป็ดไข่เจียวของเราน่ากินไหมคะ มาเลยค่ะ นี่นะคะ เรากำลังจะไปเที่ยวจันกะผักกันนะคะ ดูวิวชมวิวสวยมากเลยภูเขา ดูวิวที่นี่สวยมากเลย ใส่แล้วไฟเขียวแล้วนะคะ
ทางนู้นบรรยากาศ
ชอบชอบภูเขานะคะ อันนั้นคือรอยผาหมีนะคะ พี่ๆดูดูรอยผาหมีสวยมากเลย ต้นเล็กๆนี่คือต้นข้าวโพดนะคะ ถึงจันกระผักแล้วนะคะ นะคะน้องเหมยไปถ่ายดอกไม้สวยๆกัน ล้อมอเตอร์ไซค์อ่ะ ยางมันรั่วเออเออ ลำบากมากเลยนะคะทำ YouTube เนี่ย ทำ YouTube เนี่ยลำบากมากเลยนะคะ
นี่นะคะรอทั้งวันช่างเขาก็มาแล้วยางรั่วนะคะยางรั่ว
โทรหาป้าไปอ่ะ
คือไอเอามีดมาตัวก่อนอยากเอาผ่าแล้วก็ลองลองลองโล้มันข้างในอ่ะจะได้
จ้ะ ยางยางไม่มันจำเป็นต้องลองนะครับ
ยัง อ๋อ
ถ้าถ้าเกิด ถ้าเกิดเขาเขาตัดท้องเนาะเขาตัดท้องบางทีเรียบเรียบอะตัวนี้มันจะทำมือกัด
อ๋อ
แต่ยางไหมมันต้องนะครับยางไหมมันต้อง
ค่ะ
รถใหม่ แล้วมันก็จะมีหอยกัดอ่ะมันโดนเล็ก โดนเล็กทิ่มมาครับ ถ้ามันยางเก่านี่เออต้องห้องอันนี้มันต้องห้องก็ได้แล้วครับ
อืม
ยางใหม่อันนี้เลยยางน้ำมันมันจะมีหอยกัด
นี่นะคะมือดำหมดแล้ว นี่นะคะเราก็ซ่อมเสร็จแล้วนะคะเจ้าเขาก็ไปแล้วเดี๋ยวเราไปถ่าย YouTube ต่อกันนะคะ
ดอกไม้สวยมากเลยนะคะ มีดอกสีม่วงด้วย ดอกไม้สวยมากเลย นี่นะคะน้องเหมย ไปไปไปนั่งชิงช้าลูกไป ลองนั่งดูสิ อันนี้คือฝนมันแปลกมากเลยนะคะ หนูก็ยังไม่เคยเห็นมาก่อน
เหมือนเมล็ดข้าวโพด
คล้ายๆข้าวโพดว่ะน้องใบว่า เออ อันที่ตุ่มๆมันเหมือนดอกบัวเลยนะ แต่ใบมันจะเป็นอย่างนี้
ชิงช้าอะไรกันสนุกมากเลย เดี๋ยวลองส่งไปไกลๆมันจะไปได้ไหมเนี่ย
ตอนนี้เรากำลังจะไปให้อาหารปลานะคะ
อย่าเข้ากล้องอ่ะอย่าเข้ากล้อง
เนี่ยอย่าเข้ากล้องเลยเนี่ยอย่าเข้ากล้อง
เนี่ยดอกไม้สวยมากเลยนะคะ สวยดอกไม้อะไรเนี่ย
สีเหลืองสีส้มสีม่วงสีชมพูสีแดง
เฮ้ย
สีขาวด้วย เนี่ยอันนี้ก็เป็นดอก ดอกอะไรอะ
ดอกอะไรไม่รู้ สวยเด่นเออ
ดอกนี้สวยจังเลยนะคะข้างในเป็นสีม่วงข้างนอกเป็นสีขาว
ขอถ่ายรูปไว้
รูฝนตกมันเป็นเห็ดนะคะเห็ดมันขึ้นเห็ดอะไรก็ไม่รู้แต่ เชื่อว่าเห็ดเอ่อแบบนี้เขาไม่กินกันนะคะเห็ดสีแดงๆเนี่ย เขาไม่กินนะคะ นี่นะคะคาบแมงเจ๋ที่มัน
แมงใหญ่มั่งที่นี่เขาเรียกแมงอะไรไม่รู้อะ
ที่ที่นี่เขาเรียกแมงอะไรก็ไม่รู้โอ้ยเจ็บปะเลอเลยเนี่ย
นี่เนาะ เนี่ยคราบมันที่ที่มีสามสามตัวเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยคาบมันอะ
มันลอกคราบแล้วก็
กลายเป็นอะไรนะเจ๋นะวี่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 เนี่ย
แล้วเสียงที่ร้องอยู่นี่คือเสียงของมันนะคะ มันลอกคราบได้เราก็อยากลอกคราบได้บ้าง
<laughs> นี่นะคะ เห็บนี่คือเห็บอะไรก็ไม่รู้เขาไม่กินกันนะคะ แต่ เห็บแบบนี้นะคะเขากินเห็บนี้ผัดใส่ไข่ ที่หมู่บ้านหนูกินนะคะ เห็บนี้คือ เห็บเขาเรียกเห็บอะไรนะจำไม่ได้ เห็บต๊อบแต๊บนะคะ ภาษาไทยใหญ่เห็บต๊อบแต๊บเขากินกัน แต่ไม่รู้ฝั่งนี้เขากินกันหรือเปล่า นี่นะคะ ช่วงนี้ฝนตกไงบรรยากาศก็ดีแบบนี้คนมาเที่ยวก็เยอะอยู่นะคะ
นี่นะคะน้องเหมยจะให้อาหารปลานะคะโอ้มีปลาเยอะอยู่นะ
ปลาเยอะมาก
ปลาเยอะมากเลย
แย่งกันกินอ่ะ
เทอีกดิโอ้ยมันแย่งกันโอ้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 ย เทอีกเทอีกเทอีก
ได้เหรอ
เออมันไม่พอเอ
มาเลยมาเลยมาเลย
อ โอ้ข้างบนก็มีดูดู ดูตัวที่นู่นก็มี
โอ้ เออปลาเลอะปลาเสือ ตัวใหญ่มากเลย
ไปเราไปให้ที่นั่นอีกไหม โอ้โห
ปลาทองปลาทองนู่นนู่น
มีตัวเร็วปลาทองมีตัวเร็ว
นี่นี่ มันไม่ค่อยเห็นอ่ะเดี๋ยวให้แกขึ้นมา
นี่นะคะบรรยากาศดีมาก
ปลาตัวเล็ก
ลงไปนะคะเราไปให้ข้างบนอีก
ๆโอ้เป็ด
รู้ มันน้ำมันเลย มีเป็ดเลย
เราให้ดู
แล้วเป็ดมันจะกินไหม
กินไหมคะกินไหมอ่ะ เนี่ยกินอยู่นะกินอยู่
ฮะ เฮ้ยเป็ดกินแต่น้ำไหนไม่เห็นกินสนใจอาหารเลย
นั่นน่ะกินอยู่เห็นไหม
อ๋อกินอยู่กินอยู่เหรอ อ๋อที่นั่น
ปลาปลาแย่งเป็ด
ดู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 ฝั่งทางนู้นปลาเยอะมาก เอ๊ะเป็นปลาตัวเล็กเออให้ปลาตัวเล็กได้กินบ้างสิปลาตัวเล็กยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
มันใหญ่อะมันกินกินไม่ได้มั่งสงสัยเดี๋ยวปลาตัวใหญ่ก็ไม่แย่งหรอก ดูมีแต่ปลาตัวใหญ่มาแย่งอ่ะ
เอ้ยปลาสีทองที่มาตามเราหรือเปล่าเนี่ย
มันเห็นแค่ตัวเดียว
อันนี้คือหญ้าแผดนะคะ หืม
ซากปลาตายแล้วตัวหนึ่ง น่าจะตายได้หลายวันแล้ว
อ๋อซากปลาตาย นี่เขาปลูกต้นอะไรไม่รู้เยอะแยะเลย
เขียนไว้ว่าห้ามวิ่งมาปีแน่เนี่ย
ไป ดอกไม้สวยมากเลยนะคะ
มาดิเหรอ
ดอกไม้สวยมากโอ้โห นี่นะคะน้องเหมยก็ร้อนนะคะจะพักก่อน ลงไป
อย่านั่งอย่านั่งเยอะเนาะเนี่ยมันเริ่มขัดแล้วอ่ะเดี๋ยวเราฝนตก
เหรอ
เนี่ยทั้งนี้มันขัดขัดขัดเป็นสายที่ลูก
มันเริ่มขัดแล้วอ่ะเมื่อก่อนนี่กล้านั่งอยู่นะเนี่ย
เมื่อก่อนคือมานั่งมานอน
โอ้ดอกไม้สวยมาก
เราดูแล้วปลาปลามันจะมีเยอะไหมที่นะ
มาตัวหนึ่งเป็ดมาตัวหนึ่ง มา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 หนู
ไม่ใช่ตัวนึงมาหลายตัวเลยเขา
มามา โอ้เป็ดก็จะมาขอกินเดินมาให้เป็ดทางนี้แหละ
นี่นะคะเป็ดกินเลย เขาก็กลัวปลาด้วยนะคะเดี๋ยวจะให้วนบน
โอ้ยทำไม
บนปก
บน
เอาไปกินบนปกนู่นเลยไป
บนฝั่งกับบนปกอะไร ไปแล้วไปแล้วพวกหนู
เขาไม่เห็นน่ะ
โอ้มีต้นพริกด้วยเหมย ดูมีต้นพริกด้วยเมื่อก่อนยังไม่มีนะ มีมะเขือด้วยนะดูมีมะเขือด้วย ตอนนี้เขาเปลี่ยนแนวมันนะคะเมื่อกี้เมื่อก่อนนี่เหมาะหลอกไม้เตรียมเลยตอนนี้เป็นผักเป็นมะเขือพริก นี่เราก็ไม่กล้านั่งนะคะเนี่ยตรงเนี้ย <laughs> ไม่เคยนั่งเลยที่นี่ ไม่กล้านั่งเลย เล่นอะไรอยู่ไม่รู้
หญ้าดอกหญ้านู่นน่ะเด็ดที่นั่นมา
ดอกหญ้าแผ่นนะคะ
ขึ้นไปไหมอ่ะ
ขึ้นไปข้างบนเหรอ
ร้อนร้อนอ่ะ
ไม่เอาอ่ะโอ้ไม่เอาละไม่อยากขึ้น
เราก็ไม่อยากขึ้น ไปไปดูสวนผักทางนู้นนะคะ
ไป ไอเธอเดินเร็วจังเลยฮะ ร้อนอ่ะร้อนก็เลยเรียนเร็วๆนั่นก็จะเป็นสะพานที่เดินเข้ามาในนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้เนี่ยสะพานเยอะแยะเลย เนี่ยน้องเหมยเด็ดหลอกย่าบอกว่าจะเอาไปผักแมวนะคะแมวชอบเล่น
อันนี้นุ่มมากเลยอันนี้แข็ง
เราไปนั่งพักผ่อนข้างในก่อนไหม
ใช่
ไป นี่นะคะ นี่นะคะ
โอ้ปลาลูกเอ้ย โอ้ยตัวใหญ่มากเลยปลาลูกเนี่ย
ก็จะให้อาหารปลาให้หมดหมดนะคะจะเอากลับไปก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร
ใส่หมดหมดแล้วเนอะมาเลย นี่ผง
นี่นะคะเนาะคือน้องเหมยก็จะไปเดินเที่ยวชม สวนผักมั่ง สีม่วงๆนี่คืออะไรคะคือ ผัก
ใครรู้ก็
ผักลิ้นไม้หรือเปล่าใช่หรือเปล่านะคะ
ใครรู้ก็คอมเมนต์ให้ให้หน่อยนะคะบอกหน่อยไม่รู้เลยว่าอะไรก็ไม่รู้สีม่วง
ไป
ๆเนี่ยมันจะเป็นแบบเออแบบเนี้ย
เป็นแบนเนาะ
แบนๆยาวๆ
นี่นะคะคือน้องเหมยอยากอยากมาชม หลอกจำปานะคะ หลอกจำปาสวยมาก
หอมหอมนะคะโอ้ยคนเยอะมากเลย
ตกเยอะมากเลยเนาะ
ดูสวยสวย
สวยสวย
สวย เต็มต้นเลยอ่ะขาว
ดอกไม้สวยมากว่ะ
ถ้าอยู่ฝั่งนู้นนะเอาเอาเอาใส่เอาไปสร้อยเป็นพวงมาลัย สวย
แล้วก็ไปห้อยหิ้งฟ้าใช่ไหม
ๆไปห้อยนางงูหลง
ไป
โอ้เขาจะสร้อยก็แล้ว
โอ้โหพี่ๆนี่เขาเรียกหลงอันต้นอะไรเหรอคะเนี่ย
เนี่ยมันเล็ดมันสุกแล้วแดงๆ
แล้วฝั่งทางนู้นนั่นก็จะเป็นต้นเผือกมั้งเนาะ
เออ
ดูดูดูมีหลอกจำปาสีแดงด้วยนะคะโอ้
จำปาสีแดงแต่พม่าบางคนเขาถือนะคะเขาไม่ให้เอาปลูกในบ้านอ่ะ
อ๋อเหรอ
มันจะเป็นกะลาเกนี
เหรอ อันนั้นก็เป็นสีชมพูนะคะดู ดูใกล้ๆสวยมาก
สวย
อันนี้ก็คือต้นชะอมนะคะดูดูชะอมเยอะมากเลย แล้ว ผักเยอะมากเลยมีทั้งกะเพรา พริกอะไรก็มีหมดโอ้โห ดูดู
ดูนะคะมะนาวผลมันเยอะมากเลย
ดกมากเลยดูดูดู มีเต็มต้นเลยอ่ะดู ดกมากอ๋อ
และ นี่นะคะดอกไม้ที่เอามาจากเอ่อต้นกระผักเมื่อกี้เอามาให้
หลบน้องดีใจมากเลยอ้าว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 
อ่ะ เฮ้ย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  เนี่ย มีแมวเขาชอบให้เล่นด้วยแบบนี้นะคะ <laughs> อ่า มา มาเล่นกับแม่มา มา เฮ้ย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  ชุ่มชุ่มชุ่ม อ่าเก่งมากเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ
ค่ะวันนี้ก็มาเป็นตากล้องให้น้องน้องทับทิมนะคะก็ขอฝากช่องน้องเนย ด้วยนะคะแล้วก็น้องเนยภาษาอังกฤษข้างหลังนะคะ
ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป เป็นกำลังใจให้หนูหน่อยนะคะเจอกันในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย